สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกบูทุกคนนะครับนะเอานะครับนะวันนี้พาพี่พาน้องมากินไอ้หมูปิ้งเนาะพี่น้องนะ ไม่ละห้าบาทนะครับพร้อมข้าวเหนียวนี่ เอานะอันนี้ชั่วโมงเร่งด่วนเด้อพี่น้องเด้อแบบว่าเขาจะไปเฮ็ดงานจังซี่เนาะ ซื้อหมูปิ้งขึ้นรถปุ๊บเขากัดโอ้ย <laughs> กัดข้าวเหนียวปั๊บจังซี่นะแบบรวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตีสี่ตีสี่นะครับ ผมไปซื้ออยู่หน้าเซเว่นของไอ้หนุ่ยเพิ่นนะครับ นี่เกี่ยวปลาใต้มือพุ่นน่ะมันจะเบิดเหรอ อืม ครับหมูปิ้งเนาะ อืม หอมกลิ่นพริกไทยแบบออกหวานๆอะ หมักแบบแล้วหมักขามมือขามคืนเด้อพี่น้องหมักขามมือ บ่แม่นเว้ย เฮ็ดตอนเช้า ขายอีกตอนเช้าอีกมื้อหนึ่งขามมื้อขามคืนแล้วเนาะ ลงไปกับ เห็นแบบพวกคนเข้าห้องบ่ได้คือจั่งใดบ่พี่น้อง ส่องหน้าต่างส่องหยังอยู่ตึกฝั่งพู้น คนหัวลุกแนมเบิ่งข้อยก็ส่องเบิ่งแนมเบิ่งมันเฮ็ดหยังของมันวะเนาะ โทรศัพท์มึง ลงไปฮอดพู้นอีก เป็นเฒ่าแม่ใหญ่นั่นผมขาว <laughs> กำลังหยอกแมวอยู่โอ้หางขนหัวลุกวู้ <laughs> เงียบเนาะช่วงนี้ตีสี่ตีห้า นอนอยู่นอนเบิ่งคลิปเบิ่งหยังหิวข้าวพี่น้อง พอดี เขา สี่ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งพอดี มันก็เหลือหลายคนกินข้าวเนาะเขามันคำหน่อยคำใหญ่ มักหมูเลยเขาเนื้อครับ ขายดีดีขายเบิดทุกมื้อ ประมาณ หกเจ็ดโมงนี่หอบของเข้ามาแล้วเบิด